หวัดดีครับมื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่สี่ มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอายังเป็นตลาดบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับเด้อพาพี่น้องเบิ่ง คลิปที่สาม เบิ่งตัวสวยๆของ ของแม่ไก่บ่ครับหวัดดีครับ
ครับนี่นี่แม่ไก่
โอ้นี่บ่ครับสวยๆเลยบ่นี่
อีอีอีนี่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
อีงามๆนี่ครับเพิ่นเปิดไว้เจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ด บ่
สิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดห้าร้อยนึงครับ
โอ้สิบเจ็ด
อันซุ่มนั่นแม่ละหกพันห้าครับแม่
โอ้อันนี้สิบเจ็ดห้าร้อยเด้อ เงาๆนี่เนาะสูงประมาณเท่าไหร่ร้อยสี่สิบถึงบ่
ถึงครับถึง
ถึงเนาะร้อยสี่สิบเด้อเงากับเงาครับเป็นแม่สาวเนาะ แม่สาวประมาณจักสองปีแล้วไปหรือปีกว่า โครงสร้างเพิ่นใหญ่เนาะ
สองนะครับสอง
สองปีประมาณส้นสองเด้อประมาณส้นสองแข้งขาเพิ่นก็ดีเนาะครับเนาะ ตกถอนบ่ได้บือลึงก็ได้เอา นี่แหละครับเอาหูสั้นๆนี่แหละเด้อเอาบามันแดงนะครับนี่หนาเงี้ยวๆขอบหูดำๆคอดำๆนี่แหละนี่เบื้องกล้องบ่นี่ เอาซะมาเชื่องดีแท้บ่นี่หัวโล้นอย่างดีได้ครับเด้อนี่หัวโล้นโล้น อืมเอา เน่าใหญ่ยาวใหญ่หางลึกเลื่อยเข่า เอาราคาหมื่นเจ็ด ห้าร้อยน้ำ อืมเอาราคาดิพ่อเอาไปเลี้ยงครับเอา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับแม่ย่าๆนี่เด้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอืมย่าๆนี่ละ ตำนี้บ่มีใส่แม่ได้อีกครับแม่นี่บ่ โอ้แม่นี่ครับแม่นี่ ห้อยนรงสองปีแล้วไปแม่นี่ก็ได้ ประมาณส้นสองคือกันเนาะ แม่นี่เด้อเอาเดี๋ยวนะครับเด้อแน่นเล็กน้อยมองนี่ เอาสูงประมาณจักร้อยสามสิบแม่นี่ร้อยสามสิบบวกแข้งขาดี จำนี้บ่มี เอาของเฮาบ่ครับบ่
พอครับ
โอ้มาเบิง
ใจนี่ละ
โอ้นะครับเอา
สิบเจ็ด
แดงแดงอันนี้ราคาเท่าไหร่ก็แม่ไก่นี่
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดตัวนี้
โอ้ตัวนี้สิบเจ็ดเด้อแข้งขาจำนี้บ่มี อันนี้หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ด
ราคาเดียวกันนี่สองตัวนี่
ตัวนี้ยาวก็หมื่นเจ็ดแม่นี่ก็หมื่นเจ็ดเด้อ เอาประมาณส้นสองปี อืมเอาแข้งขาดีจำนี้บ่มี เอาดิครับของแม่ไก่เอาบ่นี่แม่นี่ได้บ่นี่
ครับซ้ำกันกับแม่นี่ครับราคามัน
โอ้หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดสูงประมาณจักร้อยสามสิบบ่นี่
ครับครับได้ครับได้
อืมแข้งขาดีจำนี้บ่มีคือกัน
ครับร้อยเลี้ยง
แม่นี่ประมาณปีกว่าหรือสองแล้ว
ตัวนี้สิทนสองปีครับ
เอาที่ส้นสองปีกันอ่างเรื่องดีบือเรื่องได้ดูกสวงดีนะครับเด้อ หางยาวเลื่อยเขา ชึบเอาเนื้อหนังก็ดีหมื่นเจ็ดนะครับเด้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนาะ
ครับครับ
เอาบานี้ตัวใดอีกบานี้ตัวใดอีกแม่นบ่น่ะ
อันนั้นก็โทรมาคุยแม่ไก่ได้
หมดแล้วบ่
หมดแล้วครับมีสาม
โอ้มีสามตัว มีสามตัว
อ่าไหนเบอร์โทรเพิ่นน่ะ
มีสามตัวอันนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะนี่เนาะ
แม่
อืมสองตัวนั้นหมื่นเจ็ดเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปด บอกเพิ่นแน่เบอร์โทรนั่น ศูนย์แปดเจ็ดแปด
ศูนย์แปดเจ็ดแปด
หกสามตัว
ศูนย์แปดเจ็ดแปด
หกสามตัว
หกหกหก
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
แม่ไก่
แม่ไก่
อุปลีห้วยพึ่ง
พ่อไก่ <laughs> จากบ้านอุปลี อำเภอห้วยเพิง จังหวัดกาฬสินธุ์เอาพ่อไปเรียกนะครับเด้อราคานี่เอาแม่สาวสวยๆเลย เอาโทรมาเลย เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ไก่เด้อ พ่อไก่ อืม แม่นี่ของผู้ใดนอนนี่ แม่นี่ ไม่รู้ไม่รู้ แม่นี้ไม่รู้ ปาโท
จะครบเลยคำบอกคนนี้ต่อไปชื่นใจจะครบแม่หวา
โอ้กำลังเบิ่งกันยายผอง
ครับผม
พ่อยายผองกำลังเบิ่งกันง่วงงาม กำลังดูกัน พ่อยายผอง เอาด้านนี้คนขึ้นหลายแท้ เอาสวัสดีครับ
ซุ่มนุ่มกันเรื่อยอันนี้อันนี้แยกแยกแม่
โอ้สนุกเลย
เอ้ยแยกเมียเมียอยู่บ้าน
ห้อยห้อยเต้งนี่บ่ ห้อยเต้งน้องฟ้าไปทางใดแล้วมื้อนี้
เมียอยู่บ้านน้องฟ้าอยู่บ้าน
โอ้มาซุ่มกัน โอ้อยู่มุมนี่เนาะ กันอยากเบิ่งคนนี่มามุมนี่เด้อ <laughs> หลายเป็นหายเลยนี่ ใส่แล้วบัดนี้ทางใดแล้วงัวมีแต่คนแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ผองต่อกันอยู่ ห้อยเปียก มีบ่ห้อยเปียกมื้อนี้มีบ่มื้อนี้
นี่ครับนี่
เอาใส่ ตัวเดียวดิบ่
สองตัวครับ
สองตัว สองตัวห้อยเปียกของห้อยเปียก
ปลามีอยู่บ่
เหลือบ่มือเลย
เบิ้งกับเบิ้งมาเอาเดียวกับมาตัว
เมื่อมันยังบ่
แม่ลูก
แม่ลูกบ่ครับ
ครับผม
แม่กับลูกแม่กับลูก
แม่มีรายละเอียด
อืมแม่สองหรือลูกใดน่ะ
แม่ลูกแรก
ตอนนี้ลูกแรกเพิ่นบ่นี่ เอาเบิ่งเด้อลูกแรกเพิ่นบักใหญ่นี่ล่ะ นะครับนี่แม่แม่ลูกแรกเพิ่น อันที่สองมีรายละเอียดให้สอบถามอีกเด้อ
ที่สองมีรายละเอียด
อืมอันนี้เป็นลูกลูกตัวเมียเด้อครับลูกตัวเมียแข้งขาดีแต่นี้บ่มี แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะ ร้อยสี่สิบสามได้แม่เพิ่นเด้อ ร้อยสี่สิบสามแม่ลูกเดียวเนาะ อันที่สองนี่มีรายละเอียดเนาะ
อันมีรายละเอียดครับ
อันที่สองแข้งขาเพิ่นดี ตำนี้บ่มี
ประกันฮอดรายละเอียดพุ่นละ
รับประกันหมดเลยรับประกันหอรายละเอียดหางยาวดีอ่างลึก เอา สูงเท่าไหร่ก่อนนี่
สูงร้อยสี่สิบสามบ่ครับ
ร้อยสี่สิบสามเนาะแข้งขาตำนี้รับประกันได้รับประกันหมด รับประกันหมดเลยราคาดีครับบัดนี้
สามสิบแปดครับ
สามสิบแปดแม่ลูกเด้อ แม่ลูกแรกอันที่สองมีรายละเอียดอีก
ครับผม
สามหมื่นแปดพันเนาะ ลูกเพิ่นสีแดงดีเลยครับสามหมื่นแปดพัน แม่เพิ่นกระเชือก ตำนี้บ่มีรับประกันหมดโคมเดียวเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้าครับ
ห้าหกศูนย์ห้า
ครับ
อืมเอาเอาไปเลี้ยงเด้อของห้อยเปรียก
ครับผม
อำเภอหนองพอก
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอืมอ๋อ ขอบคุณหลายห้อยเปียก ตอกโปกโปกนี่คือสิเป็นเจ้าของงัวหรือบ่ เปลี่ยนหลักขายไปแล้ว โอ้เปลี่ยนหลักเพิ่น อันมื้อนี้ของไผห้อยดอนมื้อนี้หลายๆมื้อนี้ พ่อใหญ่ขิมบ่ เอาใหญ่ดาบ ได้หยังครับมื้อนี้หวัดดีครับใหญ่ดาบ เออ ใส่ของพ่อใหญ่ขิมบ่ทางพี่ของพ่อใหญ่ค่ำ
มีว่ามีหนังโจเก่า
ฮะ
หนังโจเก่า
ทางพี่เด้
อันนั้นขายเขาแล้วนะ
เอาขายไปหมดแล้ว ทางพี่ก็ขายไปแล้ว เอาขายไปแล้วของพ่อใหญ่ค่ำ ของพ่อใหญ่ค่ำ ขายไปหมดพ่อใหญ่ค่ำบ่เหลือเลย ของเฮามีบ่ออกกล้องออกเกิ่งบ่
บ่ครับมาหาเลาะเล่นเด้ครับ
มาหาเราเล่นบ่
แม่น
มุมนี่คนขึ้นหลายเลย
หลายตัวเว้ย
หลายกว่างัว เออ เอา มาหุ่มอยู่ทางพี่แหละ แม่หูกำลังต่อกันอยู่บ่เนี่ย
ผมยังฮู้เลย
แม่ยายหูเอาเอาค้อนให้แม่ยายหูเด้อกำลังจ่ายเงินกัน ของผู้ใดแน่เราทางคำพี่ แดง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 บ่มีก็มาหาแม่นางเท่าแล้วบัด
ไปรอดไปนั่งรับ
ธรรมดาเล่าแล้วถือควายขายให้เล่าแล้ว
ห้อยเอฟ
ผม
ได้งัวมาบ่
พอดีผมเหมือนพอดี
พ่อใหญ่ด่าเสาไฟฟ้านี่ไปไสแล้วมื้อนี้
ไม่ด่าเสาไฟฟ้ารอยางรอทางไหน
ยางเลาะแล้ว
อีเล่นี่ไอ้อีเล่
ไสแล้วครับ เออ ใส่ก่อนเล่เนี่ย
สิบห้าห้าร้อย
สิบห้าห้าร้อยได้ลูกมาจากตัวยังนั่งนี่
ได้ลูกตัวเดียว
โอ้ได้ลูกมาตัวเดียว
จ้า
ได้ลูกมาตัวเดียวแยกไปแล้ว
แยกไปแล้ว
หมื่นห้าห้าร้อยสูงร้อยเท่าไหร่เนี่ยนั่ง
สูงร้อยเก้าหาอยู่ดอก
ร้อยเศร้าหาเด้อเอาชาโลเล่
แม่ลูเล่
หมื่นห้าห้าร้อยได้ลูกมาตัวเดียวแยกไปหมดแข้งขาดีตำนี้โววี่
ครับ
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกเอา ไปเตาไปเรื่อยอยู่ครับ
ลูกไอ้
หนึ่งหมื่นห้าพัน อืม อันนี้แม่ลูกแม่ลูกลูกสีแดงแดง
แม่ลูกสิบแปด
ลูกตัวเมียบ่ครับ
ลูกตัวผู้ไอ้
ลูกตัวผู้ลูกแรก
เออ
ลูกแรกลูกตัวผู้สิบแปด
สิบแปดแม่กับลูก
แม่สูงเท่าไรละบ้านี่
สูงร้อยสามหาอยู่ดอก
ร้อยสามสิบห้าแม่ลูกลูกตัวผู้เด้อเป็นลูกแรก
จ้า จ้า
หนึ่งหมื่นแปดพันแข้งขาดีตำนี้บ่มี
ค่ะ ตำนี้มีอยู่นั่นล่ะนั่นเดียวหน่อยๆนะมันนอนไฟแต่ยังน้อย
โอ้ โอ้เป็นบาทอยู่นี่นะเอาบ่เป็นหยังครับ
เป็นบาทอยู่นี่เป็นนอนไฟแต่น้อย
เอาเพิ่นเพิ่นติดกองไฟน่ะเห็นอยู่ขาเพิ่นน่ะเด้อ
เออเออเออแต่ว่าสีดี
นี่ลูกเพิ่นสีดีสีแดง
ให้ลูกแม่มันเนี่ย
ให้ลูกโอ้พุ่นน่ะส่งลูกดีครับ
โอ้ยส่งลูกดีค่ะเด็ก
แดงแดงเด้อแดงแดงนี่ลูกเพิ่นตัวผู้
บักเอฟเค
ท่านพ่อเดือนละไปนี่
บ่เดี๋ยวสิบข้อมือขี่สะบือของตะลนหมู่บ้านนี่
เอา สิบกว่ามือใส่มือหกรุน
จ้า
เป็นลูกแรกเอาหมื่นแปดบ่นี่นั่ง
แรก แปดแม่นั่งจ้าสิบสามห้าร้อย
ตัวใดอีก โอ้ สิบสามห้าร้อยอืม สิบสามห้าร้อยเป็นแม่สาวแม่นั่ง
แม่สาวแม่นั่ง
สูงเท่าใดล่ะครับนี่
สิบ่ร้อยสี่สิบบ่
อืมร้อยสี่สิบเนาะ
จ้า
ร้อยสี่สิบบือเรื่องก็ได้ขาโถขาถอนบ่ได้หางเงา
ค่ะ บ่มีหยังบ่มีตำหนิตัวนี้
เอาแม่สาวเนาะ
จ้า
ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบสามห้าร้อย
โอ้สิบสามห้าร้อยเอาเดี๋ยวเด้อ
ขายจักบาทไอ้ หมื่นเท่าไหร่ ว่าสิซื้อให้สิบสี่อยู่คือขายถือจ้ะ
อ้าวสิบ สิบสามห้าร้อย
จ้า นี่ตัวนึงไอ้นั่นแยกลูกมัน
ของไม่ยังหู ของไม่ยังหูว่าจูงไปเมื่อกี้
สิบสามพอ
สิบสาม
บ่แพงดอกขาย
เบอร์เรื่องได้
ขายจักบาท
เบอร์เรื่องได้
บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ
สิบสาม ห้าร้อย
แม่น
สิบสามห้าร้อยแม่สาวแม่นี่บ่จะนั่งนี่
แม่นี่แยกลูกมันเหมือนเศร้านี่ไอ้
โอ้แยกลูก
สิบสามห้าร้อยคือกัน
สิบสามห้าร้อยแยกลูกไปได้ลูกเดียวเนาะแม่นี่เนาะ
ลูกเดียว
โอ้ได้ลูกเดียวสูงเท่าไรแล้วครับลูกเดียวดิ
สูงร้อยสามสิบห้าอยู่ดอก
ร้อยสามสิบห้าเด้อ แข้งขาดีได้ลูกเดียวเด้อพวกแยกแยกลูกไปเด้อนั่นเด้อ
ขายลูก
เอาได้ลูกเดียวเอา สิบสามห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
หมดแล้วไปยังนั่ง
เบิดละค่ะ
สิบสามห้าร้อยเนาะ บอกง่ายๆว่าแมนบ่
บ่ขายเพิ่นแล้ว
บ่ โอ้ขายไปแล้วไปยังนั่ง เบอร์โทรยังนั่งครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สองสองหนึ่งเก้า
สองสองหนึ่งเก้า อืมเอาแม่ยายนางอำเภอห้วยเพิง
ผู้เก่านี่แหละค่ะ
ห้วยเพิงกาฬสินธุ์อันนี้
คนแห้งบ่อยู่บ้าน
อันนี้ขายไปแล้วบ่เนี่ย
อันนี้ขายเพิ่นไปแล้วสามสิบสี่
โอ้สามสิบสี่
ให้มันใหญ่คักจังวะ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ๆคักๆนี่ สามหมื่นสี่เลยเนาะขายไปแล้วเด้อ
จ้า
แห้งก็แห้งแต่ว่านี่แหล้วยังมื้อเช้า
ว่าเออพร้อมกันไปเก็บเห็ดผึ่งไอ้บ่เปื่อยข้ามือ
อืม มันฝนตกแห้ง เอาขอบคุณหลายๆ ของยายตีบ่มีบ่นี่ อ๋อบ่มีนะยายตีมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาซื้อ พ่อใหญ่ใสไปทางไหนเนาะ อันนี้ห้องไผนี่ห้องพ่อใหญ่ใสบ่
คันใหม่ๆน่ะ
ห้องผู้ใดห้อยปรอง
ของเงินเขาซื้อไปเลี้ยงครับมันนี่
โอ้ซื้อไปแล้วโอ้อันผู้จัดการ
ขายเบิดแล้วมื้อนี้ขายเบิดแล้ว
ผู้จัดการจูงมานะบ่
เออตัวนี้ก็บรรยากาศ
โอ้
มาสิแก้ไปส่งเขา
โอ้จะแก้ไปส่ง พ่อใหญ่ใสมีบ่มื้อนี้
มีใส่มีอยู่หรอกกูจะใส่
มีบ่งัว
นี่เองงัวตัวนี้ท้ายกันนะ
ใสตัวนี้บ่
เออสาวห้า
แม่ลูกนี่นะ
สองหมื่นห้า
แม่ลูกเขาโค้งๆสวยๆนี่
เออ
แม่ลูกสองหมื่นห้า
ลูกมันผมว่าสิเอาห้าร้อยแปดห้า
สองหมื่นห้า ลูกตัวผู้นะครับสองหมื่นห้าของพ่อใหญ่ใส ลูกตัวผู้ นะครับ ลูกแรกพ่อใหญ่ใส
ไว้ลูกสองลูกสามหรอวะ
โอ้ลูกลูกลูกตัว
โอ้ยมันสุดลูกก็แห้งแล้ว
ลูกตัวที่สามตัวที่สามเด้อแม่นี่เด้อเอาอ่างลึกๆนี่ละบือเรื่องก็ได้ สูงประมาณจักร้อยสามสิบห้าขึ้นแม่เพิ่น นะครับเอาได้ลูกสามเด้อนี่เขาเพิ่นนี่นี่นี่ นะครับเชื่องดีครับแม่ลูกแม่ลูกของพ่อใหญ่ใส เอาแม่ลูกนี่ลูกตัวผู้นะครับเด้อ ลูกตัวผู้ สองหมื่นห้าเนาะ
ฮะ
สองหมื่นห้า
เอาห้า
อืม เศร้าหาแม่กับลูกลูกตัวผู้
เออแม่กับลูกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเบอร์โทรครับ
เออแม่มันกะเออเอาละบ่
เออ หรือแยกบ่แยกแยกบ่
ศูนย์หกสอง แยกก็แยก
เอาลูกเท่าไรแยก
เก้าพัน
เก้าพันแม่
แม่มันสิบแปดห้าร้อย
สิบแปดร้อยลูกเก้าพัน
เออ
ถ้าเป็นคู่สองหมื่นห้ายังคุยกันได้
เออสองหมื่นห้า คุยกันได้
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสาม พ่อใหญ่ใสยกโป้
ไม่ยังเดิน
พ่อใหญ่ใสยกโป้เอาขอบคุณหลายใหญ่ใส
บอกไผบอกไผ
ไป ผู้ใดบอกไปขอบคุณหลายขอบคุณหลาย ครับครับ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าเด้อแม่ลูกเอาเป็นตา เป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ครับสองหมื่นห้าให้ลูกดีอยู่ สีแดงแดงอ่ะสองหมื่นห้าคุยกันได้เด้อครับครับพ่อใหญ่ใส ร้อยโลไปส่งให้ได้ครับเด้อ ร้อยโลไปส่งให้ คือดีโคตรสก คือเว้าดีแต่โคตรสกมันนี่
เมื่อตอนนั้นหัวโซก
ไม่มีตัวเปิดนะคะวันนี้น่ะ
โอ้
เพื่อนเอาหมดแล้วเหลือแต่ไปส่ง
หมดแล้ว
เหลือแต่ไปส่ง
ขายดีตัวน้องอ้อยใช่บ่
เหลือแต่ไปส่ง
พ่อน้องอ้อย พ่อน้องอ้อยขายหมดแล้วครับเด้อเหลือแต่เดิน เหลือแต่เดินแปลนเอิดเติด แปลนเอิดเติดเลย ขายดีเลย พ่อใหญ่ก่อยก็มาซื้อที่นี่บ่
แอน
พ่อใหญ่ก่อย โอ้พ่อใหญ่ก่อยโอ้
เงินนั่น
ธัญพรฟาร์ม มื้อนี้หมดแล้วครับมื้อนี้รถคันบักใหญ่ รถคันบักใหญ่ของน้องอ้อยเด้อกำลังนำมากระต่างอยู่พู้น้องอ้อย น้องอ้อยน้องอ้อยครับขายหมดมื้อนี้ขายดีขอบคุณหลายๆเด้อ ธัญพรฟาร์ม ย่างต่อก้นกันไปใส่ ห้อยอ้วน แม่นห้อยอ้วนบ่เด้ โอ้บ่แม่น พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ โอ้ยลืมซื้อแล้วบัดนี้ก็ได้ เออ พ่อใหญ่สอนบ่มาแล้วมันบ่ซุมื้อนี้
บ่เห็น
บ่มาเลย
เจ้าทำมันยังไหว
พ่อใหญ่สอนนี่เราเปิดเสียง
กำเบรกกำเบรกกำเบรก สตาร์ทมาเนี่ย
ห้อยไหว ห้อยไหวมีหยังบ่
นี่ครับนี่ครับวัวตัวนี้ครับ
ใส่
นี่ครับแม่เปี่ยวนะ
นี่บ่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้ลูกมาจากตัวแล้วไว้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สูงประมาณจักร้อยสามสิบ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ร้อยสามสิบแข้งขาทกถอนบ่ได้ ใหญ่ดี ใหญ่ดีใหญ่ดี ใหญ่ดี หูสั้นๆ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแม่นี่
ประมาณสอง
ประมาณสองตัว ไปได้บ่นี่
ได้บอมีบูดบอ เนี่ยอันนี้แม่ลูกครับสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
อันนี้ได้ลูกมาสองตัว
สองตัว
ราคาเท่าไหร่ก่อนนี่
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่ลูกบัดนี้
แม่ลูกสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่กับลูกลูกตัวเมียครับ
สี่หมื่น ลูกตัวเมีย
ครับผม
ลูกสีแดงแดง
จ้า
แม่สีขาวขาวให้ลูกแดงแม่สูงประมาณจักร้อย
จ้าครับ
สามสิบห้าเนาะแม่เนาะยาวนี่เด้อแข้งขาดีตำนี้บ่มีตกถอนบ่ได้ ยาวๆนะครับเอาประมาณจักร้อยสามสิบห้าขึ้นนั่นลูกคนเด้อเป็นลูกตัวเมียสีแดงแดง เดี๋ยวผมบงลูกให้นะครับ ดูลูกให้ ฝนตกขี้ตมหลายครับ นี่นี่ลูกเพิ่นนะครับนี่เด้อ นี่ลูกเพิ่นลูกตัวเมียครับสีแดงแดงนี่แหละ ลูกตัวเมีย ไปใส่แล้วเจ้าของ ตัดออกก็ได้
ห้องสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับแม่กับลูก
ลูก ลูกตัวที่แรกบอก
ลูกสอง
โอ้ลูกตัวที่สองเนาะ
จ้า
ลูกตัวที่สองสี่หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าร้อย
เออห้าร้อยหมดแล้ว
ครับผม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เก้าหกหกเก้า
เก้าหกหกเก้า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสักเทือหนึ่งครับผมเนี่ยห้อยไว้เดี๋ยวอยู่ในตลาดกุดว่าสู้มือครับ
ได้ได้คือกัน ห้อยวัด อืม
พี่น้องเฮา สิมาซื้องัว
อืม
มาได้ทุกมือครับ
อืม
อ่าแต่ว่ามือวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันนัดของเฮางัวสิหลายนะครับเนาะ
เออ เออ
นี่กันนี้มาซื้องัวมีคอกหนึ่งคอกสองคอกสามคอกสี่อยู่นี่มาได้ทุกมือครับ
อ้อม อ้อมตลาดอยู่นี่แหละ
แมนครับ
โทรหาห้อยไว้เลย
แมนครับโทรมาหาผมเลยครับผมศูนย์แปดสองสามศูนย์หนึ่งเก้าหกหกเก้าครับ
เออเบอร์ อยากได้งัวตลอดเวลา
ได้ตลอดครับพี่น้องอยากได้งัวฮะลังเทื่อกับมีงัวเนื้อจากใช้งานจากสิอ่ามือพฤหัสเนี่ยเป็นวันร่วมของเรานะครับเนาะ
แต่วันพฤหัสนี่ เออ อืม
อ่าโทรมาหาให้ไหวครับผมศูนย์แปดสองสามศูนย์หนึ่งเก้าหกหกเก้าครับผม
บ่ผิดหวัง
บอผิดหวังครับ
อยากได้งัวแบบไหนโทรมาเลย
ครับผม โอเคครับขอบขอบคุณมากครับผมมีหลายข้อครับตรงนี้มีมาทุกมาได้ทุกวันเลย
คอกอยู่ก็อ้อมตลาด เอา
อ่ามาได้มาได้ทุกวันเลยครับ
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณหลายครับ
ครับผมอยู่ดีมีแห้ง
ครับ เว้าเว้าไหลเว้าคล่องเลยมื้อนี้
มันได้หลายขวดเลย
<laughs>
เอาเริ่ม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 นี่พอพันเฮาเนี่ย
เอา
อ่ะมือนี่ลดแล้วครับสามหมื่นเก้าพันห้าได้เนี่ย
โอ้เหลือ
เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหมื่นเก้าพันห้าบ่วะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเคเอฟสามหนึ่งเนี่ยโอ้ยลืมมัน
โอ้บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย สูงเท่าไหร่แล้วบ่เนี่ย ร้อย
เท่าไหร่ครับยูทูบเบอร์
ร้อยห้าสิบพุ่นละ
อ่า
ร้อยห้าสิบมันใหญ่เด้
ครับ
สามหมื่นเก้าเนาะ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยโมเมนต์ลักผมหักแล้วบ่
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ครับ เคเอฟ
สาม
สามหนึ่ง
สามหมื่นเก้า
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
เบอร์นี่แหละเนาะ
เบอร์โทรหอยหวายครับผม
เบอร์ห้อยไว้เนี่ย อืมโอ้ยได้เจ็บแล้วต่ำรักเมื่อกี้ เอาขอบคุณหลายเด้อ โพ่นพญาสอน เอายืนง่อยโพ่นพญาสอนเบิ่งอีกท้ายเมดตลาดเลยครับ ท้ายเมดตลาดเด้อที่มีเจ้าของที่เพิ่นออกคลิปผมถ่ายเบิ่งหมด ยกเว้นที่เพิ่นบ่ออกคลิปด้วยครับที่บ่ได้ถ่าย เอานี่ครับตลาดบ้านกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีทุกเสาร์วันพฤหัสนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามนะครับ ผู้ที่ติดตามแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ